สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่เครือข่ายวิชาชีพทันตแพทย์ในการควบคุมการบริโภคยาสูบ ผนึกคณะทันตแพทย์มสว จัดงาน No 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 Tobacco Day 2024 ร่วมรณรงค์ต่อต้านบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ภายใต้ธีม อย่ามาหลอกกัน หวังสื่อสารความจริงเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า และเทคนิคการปฏิเสธ ให้เท่าทันกลยุทธ์ทางการตลาดของอุตสาหกรรมบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ทันตแพทย์อดิเรก ศรีวัฒนาวงศา นายกทันตแพทย์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และประธานแผนงานวิชาชีพทันตแพทย์ในการควบคุมยาสูบ เป็นประธานเปิดงาน No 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 Tobacco Day 2024 รณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก จัดโดยแผนงานวิชาชีพทันตแพทย์ในการควบคุมการบริโภคยาสูบ ร่วมกับแกนนำนิสิตนักศึกษาทันตแพทย์ เครือข่ายโนโนกระต่ายขาเดียว เพื่อสื่อสารความจริงเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า และการรู้เท่าทันกลยุทธ์ทางการตลาดของอุตสาหกรรมบุหรี่ไฟฟ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ทันตแพทย์ณัฐวุฒิแก้วสุทธา ประธานแผนงานย่อยที่ 4 ได้กล่าวว่า ในงานประกอบด้วยเกมและกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์เกี่ยวกับการรู้เท่าทันกลยุทธ์ทางการตลาดของบุหรี่ไฟฟ้า อีกทั้งมีเวทีพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ระหว่างตัวแทนนิสิตนักศึกษาทันตแพทย์ ตัวแทนนักวิชาการและอินฟลูเอนเซอร์ ในประเด็นการรู้เท่าทันกลยุทธ์ทางการตลาดของอุตสาหกรรมบุหรี่ไฟฟ้าต่อเยาวชน ภายใต้ธีมอย่ามาหลอกกัน เพื่อสื่อเกี่ยวกับความจริงเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าว่ามีโทษและอันตรายอย่างไร รวมถึงกลยุทธ์ของอุตสาหกรรมบุหรี่ที่หลอกล่อเด็กและเยาวชน จึงอยากชวนทุกคนมาร่วมแฉ แชร์ ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า และบอกความจริงต่อๆกันไป ทางด้านนางสาวพันธิตาธนสมบัติรัตน์และนายประพิชยาเล็กพิทยา แกนนำนิสิตทันตแพทย์ได้กล่าวว่าปัจจุบันอุตสาหกรรมบุหรี่ไฟฟ้ามีกลยุทธ์ทางการตลาดที่มุ่งเป้าเด็กๆมากขึ้น เช่นการทำให้เด็กๆรู้สึกสนใจ ดึงดูด อยากลอง ซึ่งจากงานวิจัยของสหรัฐอเมริกา พบว่ากลุ่มอายุที่สูบบุหรี่ไฟฟ้ามีอายุลดลงเรื่อยๆ ส่วนเด็กส่วนใหญ่ที่ลองไม่ทราบถึงโทษพิษภัยและรู้เท่าไม่ถึงการ การจัดงานในปีนี้จึงจัดงานรณรงค์ในธีม บอกความจริงเกี่ยวกับกลยุทธ์การขาย รวมถึงเทคนิคการปฏิเสธ หากถูกชักชวน ด้านนายแพทย์วันชาติสุพัฒน์จัตุรัส รองประธานโครงการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษาเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ได้กล่าวว่า อยากส่งสารถึงผู้ปกครองและผู้เกี่ยวข้องในสังคม ให้เฝ้าระวังและป้องกันบุหรี่ไฟฟ้าให้ห่างไกลจากเด็กและเยาวชน อย่าหลงกลคำลวงการตลาดอุตสาหกรรมยาสูบ และอย่าให้ใครมาหลอกเราได้